ขีดจำกัดของสาวก เทียบกับสัมมาสัมพุทธะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้กับภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นผู้รู้มรรค มัคคัญญู เป็นผู้รู้แจ้งมรรค มัคควิทู เป็นผู้ฉลาดในมรรค มัคคโกวิโท <coughs> ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสาวกทั้งหลายในกาลนี้ เป็นผู้เดินตามมรรค มัคคานุกา เป็นผู้ตามมาในภายหลัง ภิกษุทั้งหลาย นี้แล ความผิดแปลกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกัน ระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ กับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ นะ คนที่มีการรวมอนุโมทนาในคลิปนี้ก็เป็นต่างมาแอ่งบุญเหมือนกันนะ สาธุ